สบายดีทุกคน เปิดคลิปมาก็จะเห็นนิกหวีข้าวเลย มื้อนี้จะกินข้าวแต่ไวได้ เฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าๆพู้นเลย เพราะว่าจะมีทางไปเนาะ จะได้ไปแล่นเอกสารให้หลานชาย ยกย้ายมาเฮียนแต่ต่างแขวง ก็แล่นไปเทื่อนึงแล้วทุกคน แต่ว่าเอกสารบ่ผ่านเนาะ แล้วก็จะได้ไปเฮ็ดอีก นึ่งข้าวแล้วจะมาเกียมแต่งกินเลย จะแต่งใส่หม้อกระทะเนาะ เพราะว่าจะไว เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูเก่าๆเดิมๆที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ คั่วหมากซูเนาะ แป้งนัวนี่ใกล้จะหมดแล้ว อ้อ ใส่หมดเลย คั่วหมากซูนี่นะเป็นของโปรดของนิกเลยก็ว่าได้เด้ เพราะว่ากินยามใดก็แซ่บ มื้อนี้คั่วหมากซูบ่พอเนาะ แกงยอดหมากซูอีกทุกคน โอ้ย มีแต่แบบแนวแซ่บๆเนาะ แกงแบบธรรมชาติบ้านเฮาเลยทุกคน แบบแซ่บแฮงได้ ยอดหมากซูนี่ก็คือมีแต่ยอดตุ้ยๆแม่ทุกคน เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ แต่งกินแล้วก็จะฟ้าวมากินข้าวกันเลย มาเด้อทุกคน มากินข้าวเช้านำนิกนำแม่เด้อ มื้อนี้ก็จะมีของกินนะ มีคั่วหมากซู แล้วก็มีแจ่วปลาแด่ แล้วก็มีแกงยอดหมากซูแด่ กินกับข้าวเหนียวอุ่นๆเนาะทุกคน ข้าวเหนียวนี่ก็เริ่มบ่ติดมือได้ ปั่นข้าวเหนียวมา แล้วก็มาจ้ำแจ่วนี่ก่อน จะฮีบกินข้าว เพราะว่ายังจะได้ไปเอาเอกสารอยู่ขนส่ง ไคแต่ว่าขนส่งหั้นนะอยู่ใกล้ๆบ้านน้องนิกเนาะ ขี่รถไป สี่ห้า นาทีก็ฮอดแล้ว ยามนี้อีหยังก็สะดวกสบายไปหมดแล้ว แล้วใดๆก็คือน้องนิกไปถามเอกสารหั้นนะ ยังบ่ทันฮอด เพิ่นว่าจะฮอดเป็นตอนสวยหรือว่าตอนแลงนี่แหละ แทนที่จะฮอดมื้อวานนี้ละได้ แต่ว่ามันรถบ่ออกเนาะ ก็เลยว่ายังบ่ทันฮอด จะได้ฮีบเอา ฟ้าวเอาเอกสารนี่นะไปยื่น เพราะว่าทางโรงเรียนให้เวลาเดือนนึง แต่ว่านี้มันผ่านมาสองเดือนแล้ว น้องนิกเคยไปยื่นเทื่อนึงอะเนาะ บ่ผ่าน เอกสารบ่ผ่าน ก็ได้เอาเอกสารนะกลับไปให้แม่หลานชายแก้อยู่เวียงพู้นเนาะ ก่อนสิได้หั้นนะก็ใช้เวลาโดนเติบ แล้วประมาณสองโมงทางบริษัทก็โทรมาว่าเครื่องฮอดแล้วเด้อ น้องนิกก็ฮีบบืนรถไปเอาเอกสาร แล้วก็ฮีบบืนรถมายื่นเอกสารเนาะ แล้วใดๆภารกิจของนิกมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ เพราะว่าเอกสารนั้นผ่าน แต่ก็ยังบ่สำเร็จหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผู้เซ็นเอกสารหั้นนะเพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะต้องได้มาใหม่ หลังจากที่กลับก็จะไปแว่ฮ้านแม่น้อยกินน้ำปั่นก่อน ฮ้านนี้นะทุกคน น้ำปั่นหั้นนะโคตรแซ่บ น้องนิกบอกเลย บ่เชื่อต้องไปลองเด้อ ซื้อน้ำปั่นนำแม่น้อย สั่งจอกเดียวแต่แม่น้อยให้สองจอก แถมบ่เอาเงินนำอีก เกรงใจขนาด มื้อนี้น้องนิกขอฝากฮ้านแม่น้อยไว้เด้อ ฮ้านแม่น้อยจะตั้งอยู่ต่อหน้าโรงเรียน ม.ปลาย สี่แยกหั้นเลย จะมีชื่อฮ้านว่าโตน้อยขายหมูปิ้ง แล้วก็น้ำปั่นตำอีหยังเนาะทุกคน แบบน้ำปั่นนะมีทุกอย่างเลย แซ่บๆ แล้วมีไข่มุกนำ แล้วก็ที่เด็ดเลยคือจะแม่นหมูปิ้งทุกคน หมูปิ้งหั้นนะแซ่บขนาด ฮ้านโตน้อยหมูปิ้งอยู่ต่อหน้าโรงเรียน ม.ปลาย อาหารแซ่บ แล้วก็แถมราคาถูกอีก มื้อนี้นิกขอขอบใจแม่น้อยกับพ่อโตหลายๆเด้อ ปั่นน้ำปั่นแซ่บๆให้นิกกับเอื้อยกิน